กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นแอปเปิลต้นหนึ่ง ยืนต้นโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งกว้าง ต้นไม้ต้นนี้รักเด็กชายคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ เด็กชายมาหามันทุกวัน เล่นปีนป่าย กอดกิ่งไม้ พูดคุยกับมัน และกินผลแอปเปิลของมันอย่างมีความสุข ต้นไม้มีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับเด็กชาย แต่เมื่อเด็กชายเติบโตขึ้น เขากลับมาหาต้นไม้น้อยลงเรื่อยๆ วันหนึ่ง เด็กชายกลับมาอีกครั้ง ฉันโตแล้วอยากได้เงินใช้ เด็กชายบอก ต้นไม้เสียใจที่ไม่มีเงินให้ จึงพูดว่า เอาผลแอปเปิลของฉันไปขายสิ ลูกเอาไปขายแล้วจะได้เงิน เด็กชายเก็บผลไม้ไปขายและจากไป ต้นไม้มีความสุขที่ได้ช่วยเด็กชาย แม้มันจะเหลือแต่กิ่งกับลำต้น หลายปีผ่านไป เด็กชายกลับมาอีก ฉันต้องการบ้าน เขาบอก ต้นไม้พูดว่า ตัดกิ่งฉันไปสร้างบ้านสิ ฉันอยากให้เธอมีที่พักอาศัย เด็กชายจึงตัดกิ่งทั้งหมดของต้นไม้ ต้นไม้รู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ยังยิ้มได้ เพราะความรักที่มีให้ อีกหลายปีผ่านไป เด็กชายกลายเป็นชายชรา เขากลับมาหาต้นไม้อีกครั้งอย่างเหนื่อยล้า ต้นไม้พูดอย่างเศร้า ขอโทษนะ ฉันไม่มีอะไรให้เธออีกแล้ว ฉันเหลือแค่ตอไม้ ชายชรานั่งลงที่ตอไม้แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก ที่ฉันต้องการก็แค่ที่นั่งพักเฉยๆเท่านั้น ต้นไม้ยิ้มออกมา แม้จะเหลือเพียงตอไม้ แต่มันก็ยังได้อยู่กับคนที่มันรัก ข้อคิดนิทานนะครับ ความรักแท้คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเมื่อรักอย่างบริสุทธิ์ใจ แม้ไม่ได้อะไรกลับมา ก็ยังยิ้มได้อย่างสุขใจ